ที่มีตำรวจบางกลุ่มนะผมจะไม่พูดตำรวจทุกคนนะที่ไปลัดคอนะครับ ไป ละเมิดสิทธิ ของคนไทยที่ระยองที่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากมาประท้วงนะครับการที่คุณประยุทธ์ได้ลงมา แล้วก็อธิบายความรู้สึกของคนระยองให้กับนายกรัฐมนตรีฟัง ตำรวจพวกนี้นะครับ แทนที่จะให้สถานการณ์เนี่ย มันไปตามเหตุผล ไปตามสิทธิของคนระยอง เข้าไปจับเขา อรุณสวัสดิ์ครับ วันพฤหัสนะครับ ก็เช้ากันนะ ยิ่งแก่นี่ยิ่งตื่นเช้านะ นอนเร็วตื่นเช้านะครับน่าจะมากับอายุนะ สวัสดีครับพี่นา คิดถึงจังเลย นะครับแสดงความยินดีให้กับลูกสาวนะครับ ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในการที่ launch product ที่อเมริกาได้เลยนะครับ บริษัทเสียงเพียวอิ้วนะครับสำหรับใครที่เมื่อยนะครับใครที่ หายใจไม่ค่อยออกนะครับใช้ของ นะครับเสียงเพียวอิ้วเนี่ยดีจริงๆครับผมเนี่ยใช้ทุกเช้าเลยเช้านี้ก็เพิ่งทามานะ โอเคเช้านี้เรามาคุยอะไรกันดีสวัสดีครับคุณดายาจากระยองนะครับเป็นไงบ้างครับระยอง นะครับ ก็เนี่ยจะมาพูดเรื่องระยองพอดีเลยนะ เมื่อวานเนี่ยผมได้โอกาสนะครับไปประชุมกับท่านอนุทินชาญวีรกูลมาพอดีนะ ที่กระทรวงสาธารณสุข นะครับช่วงตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ ท่านก็บอกว่า วันนี้ ต้องขอโทษนะน่าจะคุยกันไม่ได้นาน เพราะว่าท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับกับคุณอนุทินเนี่ย นะต้องรีบบินไประยองเพื่อไปให้กำลังใจนะครับชาวระยอง ผมก็บอกท่านอนุทินไปเป็นสิ่งที่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่ควรจะทำ นะต้องโชว์การเป็นผู้นำในการที่ลงไปพื้นที่ แล้วก็ไปคุยกับประชาชนนะครับไปฟังนะ ความคิดเห็นของเขา นะเราก็ไปดูด้วยตาตัวเองเลยว่า สิ่งที่มีการผิดพลาดกันในที่ระยองเนี่ยมันกระทบนะครับความรู้สึก ของชาวระยองแค่ไหน หรือมันรู้สึกนะครับ มันกระทบนะครับความรู้สึกของคนไทยมากแค่ไหน เขาก็ นั่งนะครับเฮลิคอปเตอร์นะ Black Hawk เลยนะบินกันไปที่ระยองนะ ก็ไปพอถึงที่ระยองเนี่ยก็ มีข่าวนะครับ โซเชียลมีเดียทุกช่องก็ไปดูแลข่าวนะ ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ไปเยี่ยมที่นู่นที่นี่นะครับ สิ่งที่ นายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับคุณอนุทินนะครับในฐานะที่ดูแลเรื่องกระทรวงสาธารณสุขแล้วโควิด สิบเก้า โดยตรงเลยเนี่ย ไประยองเนี่ยอันนี้ผมเห็นด้วยผมก็พูดมาแล้วนะครับใน Facebook Live ผม ว่าผู้นำที่ดีเนี่ย นะครับต้องลงไปแก้สถานการณ์หรือปัญหาด้วยตัวเอง แต่พอไปถึงระยองแล้วเนี่ยก็เหมือนเดิมในจุดหนึ่ง ก็มีพวกที่เราเรียกว่า อวยเจ้านาย อยาก อะไรนะ ได้หน้าต่อหน้าเจ้านาย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ทำให้เจ้านายเนี่ยเสียหาย กลุ่มนี้ในระยองเมื่อวานนะครับที่ทำให้สถานการณ์ ที่ผมเชื่อว่าพระท่านนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาหรือ รัฐมนตรีนะครับ อนุทินเนี่ยเขาอยากให้บรรยากาศที่ระยองเนี่ยบรรยากาศที่ดีนะครับ ให้รู้ว่าคนไทยเนี่ยเป็นห่วงระยองนะกลายเป็นสิ่งเลวเพราะอะไรเพราะตำรวจที่ระยอง เพราะตำรวจที่ระยอง เห็นในโซเชียลมีเดีย posting นะครับหรือข่าวที่ออกมา ที่มีตำรวจบางกลุ่มนะผมจะไม่พูดตำรวจทุกคนนะที่ไปลัดคอนะครับ ไป ละเมิดสิทธิ ของคนไทยที่ระยองที่เขามีความรู้สึกว่าเขาอยากมาประท้วงนะครับการที่คุณประยุทธ์ได้ลงมา แล้วก็อธิบายความรู้สึกของคนระยองให้กับนายกรัฐมนตรีฟัง ตำรวจพวกนี้นะครับ แทนที่จะให้สถานการณ์เนี่ย มันไปตามเหตุผล ไปตามสิทธิของคนระยอง เข้าไปจับเขา เข้าไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลัดคอนะครับ เอาเข้ารถกระบะขับไปสถานีตำรวจโดยที่ไม่อธิบายว่าที่จับไปเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร แต่เพียง นะคงอยากให้นายเนี่ยเห็นว่าเฮ้ยเราดูแลนายนะไอ้พวกนี้ออกมาประท้วงนายเราจับก่อนเลย นะครับท่านจักรทิพย์ครับ ควรจะเรียกตำรวจพวกนี้นะครับ ที่ทำร้ายความรู้สึก หรือสิทธิมนุษยชนของชาวระยอง ที่เขามีสิทธิ์ที่จะไปแสดงความคิดเห็นเนี่ยขึ้นมา แล้วลงโทษ ตำรวจไทยเนี่ยผมพูดหลายทีแล้วนะตกลงมีหน้าที่อะไรแน่เนี่ย ดูแลประชาชนหรือดูแลนาย ดูแลประชาชนหรือดูแลการที่ตัวเองอยากเลื่อนตำแหน่งนะครับ ดูแลประชาชน นะครับ นี่คือหน้าที่แรกของตำรวจแต่สุดท้ายแล้วเป็นยังไง สุดท้ายแล้วเป็นยังไง ก็มีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะ คืออย่างน้อยเนี่ยนะครับอย่างน้อยเนี่ย นะตำรวจเราต้องเข้าใจนะครับ สิทธิของคนไทยเนี่ยมีครับที่จะประท้วงที่จะไม่เห็นด้วยที่จะไม่ชอบท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชา มันเป็นสิทธิของคนไทย ไม่ได้ของทุกคนต้องเห็นด้วยการที่ท่านลงไปเป็นสิ่งที่ดีแล้ว แต่สิ่งที่ตำรวจไปทำเนี่ย ทำร้ายเนี่ยนะประชาชนระยองเนี่ย ในการที่เขาจะไปถือป้ายแล้วประท้วงเนี่ย อะไรเกิดขึ้น ทำให้การที่ประยุทธ์จันทร์โอชาไปเนี่ยไม่ใช่เป็นข่าวแต่เป็นข่าวว่าตำรวจเนี่ย นะรังแกประชาชน เห็นไหมครับว่า นี่คือเป็นปัญหา ที่ตำรวจไทยหรือข้าราชการไทยนะบางทีเพราะตัวเองเนี่ย นะครับอยากป้องกันเจ้านาย อยากอวยเจ้านายอยากเลียตูดเจ้านายอยากให้เจ้านายคิดว่าตัวเองมีผลงาน สุดท้ายแล้วก็ทำให้เจ้านายเสีย เพราะจากสิ่งดีที่ประยุทธ์จันทร์โอชาลงไปมันกลายเป็นสิ่งเลวเลยก็คือว่าอะไร นะครับ คนดูแลความปลอดภัย ลูกน้อง นะป้องกันเจ้านายซะจนทำร้ายประชาชนอันนี้ผมว่าผิดมากนะ กลับมาเรื่องระยองนิดนึงครับ ถ้าเราจะแฟร์กันนะชอบหรือไม่ชอบประยุทธ์จันทร์โอชาอีกเรื่องหนึ่งเลยนะแฟร์กันหน่อย สิ่งที่ท่านนายกพูดเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดหรอกผมก็พูดเองใน Facebook Live ผมว่าไม่ต้องตื่นตระหนกกัน นะเรื่องคนอียิปต์เข้าไป นะหลุดออกไปเนี่ยเราควรจะโทษระบบนะ ว่าหลุดออกไปได้ยังไงเราควรจะโทษว่าทำไมมีสองมาตรการพวกนี้โทษได้หมดเลย แต่อย่าไปโทษเมืองระยอง นะครับว่าเมืองระยองวันนี้ติดโควิดกันหมดแล้วนะการจองโรงแรมลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนไม่ไปเกาะเสม็ดเลยคนไทยครับไม่ต้องตื่นตระหนก นะครับถ้าผมดูจากกล้อง ซี ซี ที วี นะ ทหารอียิปต์คนนี้เขาก็ใส่หน้ากากเขาเดินออกไปไหนไปไหนแล้ว contact ที่เขามีกับคนไทยโดยตรงเลยเนี่ยน้อยมาก นะ การติดโควิดมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ นะแต่ผมก็อย่างที่บอกนะเราก็ตื่นตระหนกกันนะ เพราะเรามองว่าโอ้โหวันนี้คนไทยเองในประเทศไทยเนี่ยไม่ติดเลย แต่เราต้อง import โรคโควิดเข้ามาอันนี้ก็เข้าใจผิดกันนะครับ ผมการันตีเลยครับ การันตีถ้าผมผิดนะ ฟ้องผมได้เลยต่อว่าผมได้เลยแต่ผมการันตีว่าคนไทยเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยติดโควิดเนี่ยเยอะกว่าเลขที่ออกมา แต่เพราะอะไรเรา asymptomatic แล้วเราไม่มี testing ลอง testing คนไทยขึ้นมาจริงๆสิ ติดโควิดกันเยอะ แต่อย่างที่บอกครับไม่ได้หมายความว่าคุณติดโควิดแล้วเนี่ยแล้วคุณทำสิ่งที่ถูกต้องนะคือใส่หน้ากากนะครับล้างมือคุณจะเผยแพร่โรคเนี่ยไปหาคนหนึ่ง เพราะนี่คือ nature หรือกฎของโควิด นะครับถ้าคุณมี social distancing ถ้าคุณใส่หน้ากากถ้าคุณล้างมือ โอกาสที่คุณจะนำโรคของคุณไปติดคนอื่นเนี่ยน้อยมาก นะครับกลับกันถ้าคุณไม่อยากติดนะครับก็เดินห่างๆคนเสียโควิดเนี่ย อ่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเอาให้ชัดเจนนะ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยชัดเจนแล้ว เพราะโควิดเวลาอยู่บนพื้นเนี่ยนะครับหรือติดบนโต๊ะอะไรเงี้ยกว่าจะติดคนทีนี่มันยากมาก นะงั้นที่นายกพูดเนี่ยผมไม่โทษหรอกนะผมว่าผมว่าไม่ผิดหรอกที่เราไม่ต้องตื่นตระหนกกันขนาดนี้ นะสื่อเนี่ยต้องระวังหน่อยนะครับ สื่อหรือโซเชียลมีเดียต้องระวังหน่อย เพราะคุณมีบารมีและมีอำนาจเยอะมากที่จะทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยกลัว ทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยเขาจิตตก นะแต่ก็กลับมาเหมือนกันนะเวลาเราฟังอะไรก็ ฟังด้วยหูคิดด้วยสมองหน่อยนะ นะผมเชื่อเลย ว่า จากชาวอียิปต์คนนี้ นะครับคนระนองที่จะติดโควิดเนี่ยจากชาวอียิปต์คนนี้ จะน้อยมากหรือจะศูนย์เลย แต่ คำถามก็คืออ้าวแล้วทำไมคนไทยมัน ไม่มีการติดกันเลยทอม มันไม่ติดกันมันไม่ test กันมันไม่ test กัน นะครับมันไม่ test กันลองมี testing ขึ้นมาสินะครับก็ต้องบอกว่าโควิด asymptomatic หรือโควิดที่ไม่ออกอาการออกออกออก ออกอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรพูดออก
อากาศ
ออกอาการใช่ไหม มันเยอะในเมืองไทย ดูสิครับเรากำลังจะมีมอเตอร์โชว์นะกำลังจะมีมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานีนะ ไม่มีคนไทยตื่นเต้นเลยเดี๋ยวก็ไปเดินกัน นะครับแล้วผมก็เชื่อว่าเดินกันก็ใส่หน้ากากมั่งไม่ใส่หน้ากากมั่งถ้าคุณกลัวโควิดจริงนะมอเตอร์โชว์นี่ห้ามไปเลยนะเพราะเป็นสถานที่ข้างในสถานที่อัดแอร์ คนเดินเยอะมาก นะผมยังเป็นห่วงน้องพริตตี้กันอยู่เลยที่ต้องไปยืนโชว์รถเนี่ยว่าเขาจะติดกันหรือเปล่า งั้นถ้าคุณกลัวเรื่องระยองกันขนาดนี้ทำให้เศรษฐกิจระยองลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องไม่เหยียบไปออกมอเตอร์โชว์เลย แต่ทำให้เห็นไงครับ ว่าไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันไม่ได้ติดขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ผมถามจริงๆอ่ะ คุณออกไปข้างนอกคุณไปกินข้าวเนี่ย ชีวิตคุณไม่รู้สึกเหมือนเดิมแล้วเหรอ แล้วทำไมคุณไม่กลัวสิ่งนั้นล่ะแต่ประเทศไทยทั้งประเทศ นะครับ จิตตก นะ ระยองถูกกระทบคนจะไม่มีกินกันแล้วขนาดนั้น เวทกันให้ถูกนะครับขอฝากอันนี้หน่อยนะว่าคนเราต้อง ใช้อะไรวิจารณใจใช่ไหม
วิจารณญาณ
<laughs> วิจารอะไรนะ
วิจารณญาณ
วิจารณญาณนะครับในการที่ดำเนินชีวิตหน่อยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะมัน อะไรที่มันไม่จริงมันก็ไม่จริงอะนะงั้นที่นายกพูดเนี่ยไม่ผิดหรอกนะ คราวนี้ก็อยากฝากให้ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างหนึ่งนะครับท่านนายกก็ต้องเข้าใจนะ ว่าท่านจะรับผิดชอบความผิดยังไงก็ได้ก็ดีท่านรับผิดชอบก็ดี แต่สิ่งที่คนไทยต้องการเห็นคือว่าเมื่อท่านรับผิดชอบเรื่องการที่มีการผิดพลาดทำให้ประเทศไทยทั้งประเทศเขาจิตตกกันเนี่ย แล้วท่านจะแก้ไขยังไงคำว่าขอโทษอย่างเดียวมันไม่ work อะนะ คุณต้องเปลี่ยน นะครับการกระทำอย่างแท้จริงโดยที่ผมยังไม่เห็นนะว่าจะเปลี่ยนยังไง แต่ถ้าจะเปลี่ยนจริงนะบอกให้ท่านประยุทธ์เปลี่ยนอย่างเดียวนำคนที่เขาต้องรับผิดชอบจริงคือคนที่ผิดจริงเนี่ยที่สิ่งนี้มันหลุดออกมาได้เนี่ยมาลงโทษหน่อย นะ มันไม่ใช่เหมือนกับผู้ชายไปมีกิ๊กแล้วก็บอกว่า บอกกับภรรยาว่าขอโทษนะขอโทษนะ ได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวคุณก็มีกิ๊กอีกอยู่ดีอ่ะ นะ คุณต้อง เปลี่ยนจริงๆแล้วไม่มีจริงไม่ใช่คำว่าขอโทษมันง่ายอ่ะเหมือนกับคำว่าฉันรักคุณอ่ะ มันอีเตอร์เป็นคำหรือเป็นการกระทำแต่ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านนายกพูดออกมาเนี่ยมันเป็นแต่คำแต่คนไทยยังไม่เห็นการกระทำงั้นการกระทำที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยคือเมื่อไหร่นะครับท่านนายกจะชัดเจนว่า ผมจะเลิกสองมาตรการ แล้วคนที่
สองมาตรฐาน
สองมาตรฐานเหรอ สองมาตรฐานโทษทีนะครับ แล้วก็นำคนที่เขาทำผิดเนี่ยมาผิดจริงอาทิ ไปบอกเลยว่าเรื่องอียิปต์เนี่ยใครปล่อยให้เข้ามา ใครไม่ได้ประสานอย่างดี หลุดออกมาได้ยังไงแล้วเอาคนนั้นน่ะนะครับลงโทษไล่ออกพักงานให้คนไทยเห็นสักทีว่าท่านไม่ได้ดีแต่พูด แต่ท่านทำจริง นะครับ เพราะถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ คำขอโทษของท่านเนี่ยจะไม่มีความหมายเลยก็อย่างนี้บอกนะเหมือนกับ ผู้ชายเจ้าชู้ที่ขอโทษแฟนตลอด นะแต่สุดท้ายแล้วก็อะไร ก็มีกิ๊กตลอดเลวกับแฟนตลอดนะครับแฟนของท่านประยุทธ์เนี่ยคือประชาชนคนไทยทุกคนนะ มองเราเหมือนกับท่านมองภรรยาท่านนะ นะ ภรรยาท่านเป็นผู้หญิงที่สวยงามดีผมชอบมากเลยนะ แต่ถ้าท่านเพียงพูดแต่คำขอโทษเวลาท่านผิดกับภรรยาเนี่ยเพราะว่าวันหนึ่งภรรยาเขาจะเบื่อท่าน ก็เหมือนกันคนไทยวันนี้นะครับก็คือแฟนท่านนั่นเอง นะขอโทษอย่างเดียวโดยที่ไม่มีการกระทำเนี่ย ก็จะทำให้คนไทยทุกคนเนี่ยเริ่มเบื่อท่านขึ้นมาอันนี้ก็ไม่ดีนะครับก็ฝากกันหน่อยนะท่านผู้ชมนะลองสักทีหนึ่งสิครับ นะเอาคนที่ผิด มาให้คนไทยเห็น ว่าท่านจะไม่ยอมรับความผิดกับพวกนี้จะเป็นเรื่องคนที่ปล่อยให้อียิปต์เข้ามาหรือเรื่องตำรวจเนี่ย ผมอยากเห็นจากท่านเลยที่ออกมาพูดว่าสิ่งที่ตำรวจที่ระยองทำผิดงั้นเรียกตำรวจขึ้นนี่ขึ้นมาแล้วก็ลงโทษเสียนะอย่าเป็นแต่เพียงผู้ชายที่ใช้คำว่า ฉันขอโทษหรือฉันรักเธอเนี่ยเพื่อจะดึงใจคนเข้ามาเพื่อสุดท้ายแล้วอะไรครับทำให้คนไทยทั้งประเทศชาติอกหักกับการกระทำงานของท่านนะครับ ก็โอเคนะทุกคนนะครับตอนนี้ก็ นะทุกคนวันนี้ก็ต้องไปทำงานกันนะครับ วันพฤหัสนะผมกำลังจะลงไปภูเก็ตนะ อ่าคราวนี้ไปจริงนะคุณจิตนะครับที่ภูเก็ตนะเดี๋ยวผมไปถึงแล้วผมจะโทรหานะแต่จะแวะเยี่ยมเยียบนี่นะครับ วันนี้ต้องไปประชุมที่ภูเก็ตหน่อยนะครับ ก็อยากไปดูเหมือนกันนะเพราะคนก็พูดหลายคนว่าตอนนี้ภูเก็ตเนี่ยเมืองท่องเที่ยวนะเมือง ที่ทำรายได้ได้วันละพันล้านนะตอนนี้เขาบอกว่าเหมือนกับเมือง อ่าอะไรนะ Ghost Town นี่เรียกว่าอะไรพูด
อืม ร้าง
เมืองร้างนะครับก็อยากไปดูว่ามันร้างจริงหรือเปล่านะเพราะที่บอกนะถ้าท่องเที่ยวมันไม่กลับมาสักทีเนี่ยชีวิตคนเราก็จะมีปัญหานะเดี๋ยวผมจะรายงานมาจากกรุงจากภูเก็ตนะ หลังจากผมได้ประชุมได้อะไรแล้วนะครับว่าตกลงภูเก็ตเป็นยังไงเพราะภูเก็ตเนี่ยก็เป็นหัวใจของท่องเที่ยวของประเทศชาตินะ ถ้าภูเก็ตไม่ดีเนี่ยหรือเชียงใหม่ไม่ดีเนี่ยก็น่าจะเห็นกันเลยว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะ น่าจะแย่ไปกว่านี้นะครับ สิ่งสุดท้ายที่ผมจะพูดนะ ดีแล้วนะครับ ที่คุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์นะ คนที่ดูแลเศรษฐกิจไทยมาหกปีเจ็ดปีแล้วเนี่ยได้ตัดสินใจลาออกสักทีนะ ก็ขอให้ท่านนะมีอนาคตที่ดีนะ ขอให้ท่านได้ยัง รับใช้ประเทศชาติอยู่นะครับอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วเราก็ไม่พูดกันนะ แต่ก็หวังอย่างสูงนะครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะ เศรษฐกิจ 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 เศรษฐกิจอยากให้ท่านประยุทธ์เนี่ยนะครับไปที่ ออฟฟิศนะเอาไอ้อะไรนะ blackboard ใช่ไหมที่ใช้ชอล์กเนี่ย แล้วเขียนคำว่าเศรษฐกิจเนี่ยพันทีนะ ว่า ทีมใหม่ที่จะมาเนี่ยที่ท่านจะเลือกเนี่ยหนึ่ง ขอให้รู้เรื่องเศรษฐกิจจริง ว่าจะแก้ไขปัญหาในวิกฤตที่ผมพูดให้ฟังนะรุนแรงที่สุดกับประเทศไทยตั้งแต่ผมเคยเห็นมาเลยจะแก้กันยังไง ที่มีนโยบายที่ดีกับท่านสมคิดคือแจกแหลก นะแจกแหลกไม่ work เลยนะผมเนี่ยแนะนำตลอดเวลาเลยนะ ให้คนที่มาดูทีมเศรษฐกิจใหม่เนี่ยกลับไปดูหนังสือประวัติศาสตร์นะ แล้วไปดูว่าตอนที่อเมริกานะหรือโลกเราเจอสิ่งที่เรียกว่า Great Depression เนี่ยตอนปี หนึ่งเก้าtwo เก้า นะ อเมริกาเขาแก้ไขปัญหายังไงแฟรงคลิน เดลาโน โรสเวลต์เนี่ยประธานาธิบดีตอนนั้นนะแก้ไขได้ดีที่สุดนะครับก็คืออะไร ไม่ได้แจกเงินให้คนไม่ได้สอนให้คนมีนิสัยเป็นขอทานเพราะนี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คนไทยต้องการเลย แต่เขาหาทุกวิถีทางให้คนกลับไปทำงานกัน กลับไปทำงานกันนะครับ อันนี้ก็แนะนำนะ เศรษฐกิจดีไม่ได้ถ้าคนไม่กลับไปทำงาน จิตใจของคนดีไม่ได้ถ้าคนไม่ได้กลับไปทำงาน งั้นนโยบายแรกของทีมเศรษฐกิจใหม่เลยเนี่ยนะครับไม่ใช่นโยบายแจก แต่นโยบายสร้างงานให้คนไทยกลับไปทำโดยที่สร้างงานเนี่ยไม่ยากเลยนะ เงินที่กู้มาเนี่ยก็อย่าแจกแต่เงินที่กู้มาเนี่ยมองว่าเป็นการจ้างดีกว่าจ้างให้มาสร้างถนนจ้างให้มาสร้างทางด่วนจ้างให้มา ดูแลสิ่งแวดล้อมจ้างให้มาจัดป่านะครับจ้างทุกอย่างนะครับที่ทำให้คนพวกนี้เขามีความรู้สึกว่าเขามีคุ้มค่า กับประชาชนกับประเทศไทย แล้วก็ทำให้ประเทศชาติเนี่ยดีขึ้นในอนาคตนะครับนี่เป็นนโยบายแรกเลยคือ job creation ถ้าทีมเศรษฐกิจใหม่มาแล้วคิดแค่นี้ไม่ออกนะท่านก็เลือกทีมผิดแล้วนะครับงั้นช่วยกรุณานะฝากนะครับ ทีมเศรษฐกิจใหม่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่จะตัดสินใจเลย ว่าพนักท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะเป็นนายกที่ประเทศไทยจะจำด้วยความทรงจำที่ดี นะครับหรือจะจำได้ว่า ล้มเหลวล้มลายทุกอย่างล้มลายล้มลายล้มละลายป่ะ
ลม
ล้มละลายทุกอย่างนะครับ ผมก็อยากดูเหมือนกันนะ ทีมเศรษฐกิจใหม่นี่จะเป็นยังไง และฝากอย่างนะครับ หวังว่าทีมเศรษฐกิจใหม่เนี่ยจะรู้เรื่องเทคโนโลยีนะ จะรู้เรื่องอ วัตกรรมวัตวัตกรรมอะ
นวัตกรรม
นวัตกรรมใหม่ๆนะครับคริปโต นะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับ electronic payment นะครับ ดูอย่างเมืองจีนสิ วันนี้เราไปเมืองจีนเนี่ยเขาไม่ใช้เงินกันแล้วนะ เขาใช้แต่โทรศัพท์นะครับ เขาใช้อะไรอย่างนี้นะ เราจะไปแก้กฎหมายหลายๆอย่างเกี่ยวกับการลงทุนนะ ให้ต่างชาติอำนวยมาลงทุนให้มากขึ้น ให้ บี โอ ไอ ดีขึ้นนะครับทำอะไรก็ได้นะ ที่สุดท้ายเรากลับมานะครับ ท่านนายกครับ เอาชอล์กไปเขียนบนบอร์ดเลยนะ พันทีวันนี้ เศรษฐกิจ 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 เศรษฐกิจนะครับ ด้วย ความ หวังที่ดีให้ท่านนายกนะครับ โอเค ก็นี่ก็คือหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะ อย่าจิตตกกันเรื่องโคโรนาไวรัสนะครับ มันอยู่กับเราแน่นะนะ อย่างที่ผมบอกนะ ไม่มีอะไรดีเท่ากับอันนี้นะ นี่คือมันดีซะจนเนี่ยผมต้องไป เจรจากับบริษัทเพื่อนผมนะ คุณเรวัตนะ มิสเตอรี่เนี่ยบอกว่าหาทุกวิธีทางเลยกับพี่เรวัตที่จะผลิตหน้ากากคุณภาพดีให้คนไทยใช้ได้ถูกๆเนี่ย นะมันเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันนะครับอำนวยความสะดวกด้วยกัน ฝากพี่น้องชาวไทยนะ ตื่นเช้าแล้วนะครับ ทุกคนก็คงเตรียมตัวไปทำงานกันนะ หรือดูแลลูกเพื่อส่งไปโรงเรียนนะครับ คนเรามีความทุกข์ได้ คนเรามีความเครียดได้ แต่เมื่อเรามีความทุกข์เรามีความเครียด เราก็ตัดสินใจ ที่จะแก้ปัญหาได้ มีความสุขได้ เมื่อวานผมได้โอกาสนะครับ ไปคุยกับน้องๆนะ อายุ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด นะ เขาเป็นกลุ่มนางงามนะครับ ที่จะลงแข่งนะ Miss Tourism World เขาก็มาเยี่ยมที่กระทรวงสาธารณสุข เพื่อจะมาดู เพื่อจะอธิบายท่านอนุทินฟัง ว่ากลุ่มเนี้ยเขาอยากดูแลช่วยดูแลนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวปลอดภัยในประเทศไทยให้ ผมก็ได้โอกาสไป อะไรนะอ่าไปไปไปพูดให้น้องๆฟังนะครับ สิ่งแรกที่ผมพูดน้องๆก็คือว่าพวกคุณเนี่ยนะคืออนาคตของประเทศชาติ งั้นน้องๆต้องมีบทบาทนะครับ ที่จะช่วยเข้ามาแก้ปัญหาของประเทศชาติ นะ อย่านะครับ บ่นอย่างเดียว นะ อย่า อะไรอะ คิดว่า คุณไม่มีความหมายกับประเทศชาติ อันนี้ผมอยากฝากให้ทุกท่านที่ดูผมอยู่ตอนนี้นะครับ ทุกท่านมีความหมายกับประเทศชาติ คนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อย อย่าด่า อย่าแช่ง อันนี้ก็ฝากคนไทยอย่างหนึ่งนะ เมื่อวานผมลงรูปไปนะ ที่คุณอนุทินเขาได้ส่งให้ผมมานะ ที่คุณอนุทินกับท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาได้นั่งฮอไประยองเนี่ย ผมผิดหวังในอันนี้ผมจบตรงนี้กัน ผมผิดหวังมากนะครับ ได้หลายๆคอมเมนต์ที่ เขียนกลับมา คือแช่งแช่งให้เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ตกอ่ะ ทำไมคนไทยเราเลิกนิสัยนี้ไม่ได้นะติได้ ว่าได้ แล้วควรจะติและควรจะว่าด้วย แต่ไม่มีใครเลยควรจะมีความหวังร้ายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งผมรู้ว่าเรามีความโกรธความเครียดความแค้นอยู่ในใจ แต่ก่อนจะพูดอะไรออกมาเนี่ยลองพิจารณาตัวเองนะ ว่านี่คือประเทศชาติแล้วเหรอเราไม่ชอบอีกฝ่ายหนึ่ง เราต้องแช่งให้เขาเฮลิคอปเตอร์เขาตกเราต้องแช่งให้เขาตาย สำหรับคนที่เขียนมานะผมอยากให้คุณกลับไปสะท้อนดูสิ่งที่คุณเขียนแล้วไปสะท้อนดูว่ามันถูกหรือผิด เพราะว่าถ้าคนไทยเราไม่เปลี่ยนนิสัยนี้นะครับ เกลียดชังกันซะจนแช่งให้อีกฝ่ายต้องตายหรือชิบหายเนี่ยประเทศชาติไม่เจริญครับ ติได้ว่าได้ผมเป็นคนยินดีที่จะรับคำว่าของทุกคน แต่เราไม่ต้องหยาบคาย เราไม่ต้องแช่งกัน เราไม่ต้องหวังว่าอีกคนนึงเนี่ยเขา ต้องไปตายหรือต้องไปบาดเจ็บ ศัตรูเนี่ยนะครับที่ถูกต้องเนี่ย นะ ก็ยังให้เกียรติกันได้อยู่ เขาจะเป็นยังไงก็ได้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่ ที่ศัตรูเราทำให้เราโมโหได้เมื่อไหร่ศัตรูเราทำให้เรา เป็นคนที่ไม่ดีได้เมื่อไหร่ศัตรูเราทำให้เราทำสิ่งที่เลวได้ เมื่อนั้นนะครับรู้ไหมว่าอะไรใครชนะครับศัตรูเราชนะ ศัตรูเราชนะ ผมฝากอันนี้ไว้สิ่งสุดท้ายนะครับ นะครับ แก้ปัญหาเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาด้วยสติ มันต้องแก้ปัญหาด้วยใจ ไม่ได้แก้ปัญหาด้วยการแช่งกัน ด่ากันหยาบคายกัน ลองดูสิครับวันนี้นะ วันพฤหัสนะลองตัดสินใจว่าวันนี้ คุณจะไม่ใช้คำหยาบคายในชีวิตเลย นะครับคุณจะติคนด้วย สติ คุณจะไม่แช่งให้ใครตาย ดูนี่ทำได้ไหมแล้วผมการันตีนะครับชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับคุณหนึ่งครับนี่คุณหนึ่งนะครับเพื่อนผมจากอเมริกาเพิ่งเข้ามาดูนะหนึ่งอเมริกาเป็นยังไงมั่ง ยังไงฝากฝาก รายงานมาให้พวกพวกเราดูนะ เลขมันขึ้นสูงแต่คนมันตายน้อยใช่ไหมที่พี่เข้าใจเนี่ยนะก็ขอให้หนึ่งกับทุกคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ดูด้วย ความปลอดภัยนะสำหรับคนไทยเองนะครับดูแลตัวเองกันครับ อรุณสวัสดิ์ครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งที่ดี สิ่งที่คุณรัก นะครับมาป้องกันคุณนะครับให้คุณมีความสุขความเจริญ วันนี้ตัดสินใจครับ ว่าคุณจะไปมีวันที่ดี ตัดสินใจไปเลยครับหลังจากปิดดูของผมแล้วนะ พูดให้ใจตัวเองฟังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี ปัญหาอะไรที่มีฉันจะแก้ นะความทุกข์อะไรที่เข้ามากับตัวฉันจะให้มันสลายไป เพราะว่าฉันได้ตื่นเช้าแล้วลมหายใจเข้าจมูกแล้วหัวใจได้เต้นแล้ว นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับคิดแค่นี้พอ ไม่มีใครในโลกนี้ แก้ปัญหาให้เราได้นอกจากตัวเราเอง สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ครับ ชาวภูเก็ตนะครับ ผมไปอยู่ที่ศรีพันวานะ มีอะไรก็เดี๋ยวกริ้งกรางกันเข้ามานะครับ มีร้านอะไรอร่อยๆก็ช่วยกรุณา ส่งเข้ามาด้วยนะ ผมอยู่วันนี้นะครับ จนถึงวันเสาร์นะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยาก hello ก็ทักมานะครับ แล้วก็ um, May God be with you นะ สวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล